ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง พี เอ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลของผู้รับการประเมิน นางจันศรี อาจสุโภ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอชนบท สังกัด สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดขอนแก่น ประเภทของสถานศึกษา สถานศึกษาที่จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษานอกระบบตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศกำหนด เต็มเวลาปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีการปฏิบัติการสอนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษาดังนี้ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้อบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่สอง ผลการดำเนินงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนดังนี้ รวบรวมข้อมูลบริบทพื้นที่นำนโยบายจากต้นสังกัดมาวางแผน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน แต่งตั้งคณะดำเนินงาน จัดทำแผนงานโครงการที่สอดคล้องถึงสภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมและการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น วิสัยทัศน์พันธกิจของสำนักงานกศน.ให้มีความทันสมัยเป็นปัจจุบันสนองต่อความต้องการและความสนใจของผู้เรียนและชุมชน หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู โดยการออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และนำผลการปรับปรุง พัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ไปใช้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ พัฒนาส่งเสริมให้ครูมีการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตร โดยการจัดอบรมพัฒนาครู จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้สื่อในการเรียนรู้ตามความสนใจ มีการติดตามและประเมินผลและรายงานผลการใช้เพื่อปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของบุคลากรในสถานศึกษา มีแผนการนิเทศติดตาม ประเมินผล และพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูมีการศึกษาวิเคราะห์ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้และยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อการวางแผนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนต่อไป สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาโดยจัดทำกรอบแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานกศน สำนักงานกศนจังหวัดสู่การปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และจัดประชุมชี้แจงให้ครูปฏิบัติงานด้วยความถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน พัฒนาจัดตั้งชมรมอาสาสมัครกศน องค์กรนักศึกษากศนอำเภอ กศนตำบล เพื่อพัฒนากิจการผู้เรียนและจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน โดยความร่วมมือขององค์กรนักศึกษา ครูและเครือข่ายผู้ปกครอง และมีการประเมินและรายงานผลการดำเนินงานเพื่อปรับปรุง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน พัฒนาจัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในสถานศึกษา มีสารสนเทศในการให้บริการสืบค้นข้อมูลสำหรับดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยความร่วมมือกับหน่วยงานเครือข่ายทางการศึกษาในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง สามจุดหนึ่ง กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร พัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา โดยกำหนดกลยุทธ์เครื่องมือนวัตกรรมทางการบริหาร เชิงรุก พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงความคุ้มค่า และดำเนินการตามแผน โครงการที่วางไว้ให้บรรลุวัตถุประสงค์ มีกำกับติดตามผลประเมิน ผลการจัดกิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการ สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา พัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และการจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนและความต้องการของผู้เรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง สี่จุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายทางการศึกษา ครูผู้เรียนผู้ปกครอง เพื่อริเริ่มพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนในระดับอำเภอและตำบล สี่จุดสอง การจัดระบบการใช้บริการในสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาจัดระบบการบริการและประสานงานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียนและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นแก่ผู้เรียนและชุมชน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ริเริ่มพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ร่วมกับครูในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษานำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาจัดการสถานศึกษาโดยลงมือปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผลและรายงานผล การใช้นวัตกรรมการบริการและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่ สาม ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนาที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาครูด้านการทำวิจัยในชั้นเรียน โดยใช้รูปแบบ พี แอล ซี Professional Learning Community โดยมีขั้นตอนวิธีการดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมบุคลากรเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจวัตถุประสงค์การดำเนินการ โดยกำหนดสิ่งที่คาดหวังร่วมกันคือการทำวิจัยในชั้นเรียน สอง แต่งตั้งคณะดำเนินงาน แบ่งหน้าที่โดยมอบหมายให้ข้าราชการเป็นหัวหน้าทีม สาม จัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดมความคิด วิธีการแนวทางการทำวิจัยในชั้นเรียน พร้อมวางแผนในการดำเนินการเพื่อให้เกิดผลสำเร็จร่วมกัน สี่ เชิญวิทยากรให้ความรู้เรื่องการทำวิจัยในชั้นเรียน ห้า จัดเวทีสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดบทเรียน โดยให้มีการบันทึกผลสรุปบทเรียนที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน นำผลที่ได้เป็นบทเรียนสร้างเป็นแนวทางวิจัยในชั้นเรียน เพื่อสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี หก ทดลองใช้แนวทางการวิจัยในชั้นเรียน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอชนบท เจ็ด ประเมินผลที่ได้จากการทำวิจัยในชั้นเรียน แปด นำผลที่ได้ไปปรับปรุงในปีงบประมาณถัดไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ครูศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชนบท ได้รับการพัฒนาในการทำวิจัยในชั้นเรียน โดยรูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เชิงคุณภาพ สถานศึกษามีการบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อพัฒนาครูในการทำวิจัยในชั้นเรียน สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริม ให้ครูนำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ